แอฟ ทักษอรออกงานคู่นนกุล ชานนท์แคปชั่นชวนจิ้น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่ต้องถามคำถามนี้เลยว่าน่ารักเกินปุยมุ้ยเมื่อได้เห็นพระเอกอารมณ์ดีนนกุล ชานนท์ สันตินทรกุลกับนางเอกสายหวานแอฟ ทักษอรที่ในกองถ่ายละครถ่ายทำเรื่องหารักด้วยใจเธอ ซึ่งก็มักที่จะมีภาพโมเมนต์ความน่ารักของทั้งสองคนออกมาแอฟและนนกุล ซึ่งทำได้ดีมากไม่มีติดขัดเลยทีเดียว แต่ในโมเมนต์นั้นบอกเลยว่าทำหลายคนแอบกรี๊ดแอบจิ้นไปแล้ว เพราะภาพที่เห็นนั้นน่ารักมุ้งมิ้งกันสุดๆ โดยกำหนดออนแอร์คาดว่าจะเป็นปีหน้าและเมื่อไม่นานมานี้ทั้งแอฟและนนกุลได้ไปงานอีเวนต์เปิดตัวโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องต่างๆที่ GMMTV จัดขึ้น เพื่อเป็นการโปรโมทซีรีส์ในปี 2023 และล่าสุดหลังจากจบงานนนกุลได้ถ่ายภาพคู่กับแอฟและนำมาโพสต์ลงอินสตาแกรมให้แฟนคลับได้รับชมกัน โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่ามาออกงานสังคมกับบอสครับ @แอฟ_ทักษอร GMMTV 2023 หารักด้วยใจเธอ For Yourself Inside Entertainment หลังจากนั้นแม่แอฟได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่าทำงานดีมีโบนัสให้ นอกจากนี้ยังมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวมากมาย อาทิเรียกแฟนได้ไหมแม่แอฟ สวย น้องหล่อ น่ารัก อยากดูแล้วบอสเบิร์ดอะไรแฟนแล้วแหละ แฟนในชีวิตจริงปะเนี่ยนะเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ทำบรรดาแฟนคลับฟินสุดๆ และต่างตั้งตารอชมซีรีส์ของทั้งคู่แล้ว ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ